เนื่องจากการล่าที่มากเกินไป จึงทำให้ฉลามทั่วโลกมีจำนวนน้อยลง มนุษย์ล่าอวัยวะของพวกมันเพื่อนำส่วนต่างๆไปปรุงเป็นอาหาร เช่นซุปหูฉลาม หรือยากระดูกอ่อนฉลาม โดยไม่รู้เลยว่าการมีจำนวนฉลามน้อยลง หมายความว่าออกซิเจนที่เราใช้หายใจก็จะไม่พอไปด้วย แล้วมันเกี่ยวกันยังไงล่ะ ฉลามกินปลาเล็กๆ และปลาตัวเล็กก็กินแพลงก์ตอนพืช ซึ่งก็คือสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่อาศัยอยู่ใต้ก้นทะเล แพลงก์ตอนพืชใช้คาร์บอนไดออกไซด์และปล่อยออกซิเจนออกมา ถ้าไม่มีฉลามก็จะมีปลาที่กินแพลงก์ตอนมากจนเกินไป แล้วปัญหาที่ตามมาก็คือการขาดออกซิเจน นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาเจ้าฉลามที่น่าทึ่งพวกนี้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งนำไปสู่ความก้าวหน้าทางการแพทย์ พวกเขาสนใจใน ดี เอ็น เอ ของฉลามเป็นพิเศษ และมีความเป็นไปได้ที่มันสามารถรักษาเนื้องอกได้ เนื่องจากยีนของฉลามช่วยป้องกันพวกมันจากการเกิดเนื้องอกได้ นอกจากนี้นักวิจัยยังพบสารพิเศษที่เรียกว่าสควาลามีน ในเนื้อเยื่อของปลาฉลามหนังหนาม ซึ่งสามารถต่อสู้กับการติดเชื้อเรื้อรังในมนุษย์ได้ อีกทั้งผิวที่เป็นเอกลักษณ์ของฉลาม ก็ยังมีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียด้วย ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้นักวิทยาศาสตร์คิดค้นการเคลือบผิวแบบพิเศษที่เรียกว่า Sharklet Sharklet มีลักษณะเป็นเกล็ดแหลมๆ คล้ายผิวของฉลาม และใช้กันในโรงพยาบาลเพื่อลดความเสี่ยงของการติดเชื้อ จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในปี สองพันสิบแปด ชี้ให้เห็นว่าเกล็ดที่เป็นเอกลักษณ์บนผิวหนังของฉลามพวกนี้ ยังสามารถช่วยสร้างเครื่องบินและรถยนต์ที่มีประสิทธิภาพ ทีมวิศวกรพบว่าเกล็ดพวกนี้ช่วยเพิ่มแรงยกได้ แรงยกคือแรงที่ยกเครื่องบินขึ้น เมื่อแรงดันอากาศด้านบนของปีกมีค่าน้อยกว่าแรงดันอากาศที่อยู่ด้านล่างของปีก ดังนั้นทีมวิศวกรหวังว่ามันจะเพิ่มความลู่ลมมากขึ้น โดยการพิมพ์ภาพสามมิติของเกล็ดติดเอาไว้บนปีกของเครื่องบิน เกล็ดพวกนี้ยังสามารถใช้กับเครื่อง Vortex Generator ได้ ซึ่งมันคือแผ่นครีบขนาดเล็กที่ติดอยู่บนกระจกด้านหลังของรถ ซึ่งเพิ่มแรงกดให้กับรถยนต์ ใครๆก็กลัวฉลาม แต่หลายคนก็หลงใหลในสัตว์นักล่าสุดสง่างามพวกนี้ และในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา ความหลงใหลนี้ได้กลายเป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่กำลังได้รับความนิยม ความต้องการที่จะได้ใกล้ชิดกับฉลามนั้นให้ค่าตอบแทนดีมาก มันทำเงินหลายล้านดอลลาร์ให้กับหมู่เกาะบาฮามาส แอฟริกาใต้ หมู่เกาะกาลาปากอส ออสเตรเลีย และสถานที่ริมชายฝั่งอื่นๆอีกมากมาย การท่องเที่ยวดำน้ำดูฉลามเป็นที่นิยมมากๆ และช่วยส่งเสริมธุรกิจในท้องถิ่น เช่นบริษัททัวร์ดำน้ำและกิจการเช่าเรือ เฮ้ คุณกล้าดำน้ำดูฉลามหรือเปล่า ผมลองแล้วนะ บอกเราในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ไม่ใช่ฉลามทุกสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทร คุณยังเห็นพวกมันได้ในทะเลสาบและแม่น้ำบางแห่งด้วย ตัวอย่างเช่น ฉลามหัวบาตรอาศัยอยู่ในแม่น้ำป่าเขตร้อน แต่พวกมันก็อาศัยอยู่ในน้ำได้เช่นกัน แม่น้ำในพื้นที่ของนิวกินี ออสเตรเลีย และเอเชียใต้ยังเป็นที่อยู่อาศัยของฉลามแม่น้ำพวกนี้อีกด้วย ฉลามเสือไม่ใช่สัตว์ที่เลือกกิน พวกมันจัดการกับทุกอย่างที่หล่นลงมาในน้ำ รวมถึงตุ๊กตาบาร์บี้ ป้ายทะเบียนรถยนต์ ยางรถ และรองเท้าบูทยาง จึงไม่แปลกใจเลยที่ฉลามพันธุ์นี้มีฉายาว่าถังขยะใต้ทะเล ฉลามมีฟันเรียงเป็นแถว และสามารถงอกใหม่ได้มากถึง สามหมื่น ซี่ในตลอดทั้งชีวิต โห ร้านหมอฟันคงสบายไปเลย เพราะพวกเขาจะมีลูกค้าประจำแค่คนเดียวเท่านั้น พวกมันสามารถมีฟันได้ถึง สิบห้า แถวในกรามแต่ละฝั่ง โดยขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ กรามแถวหน้ามีฟันที่ทรงพลังที่สุด และแถวหลังมีขนาดเล็กกว่า เนื่องจากฟันของพวกมันไม่ได้มีรากลึกเหมือนมนุษย์ ฟันฉลามจึงหลุดบ่อยๆ แต่จะงอกขึ้นมาใหม่ทันที พูดอีกอย่างก็คือ ปากของพวกมันเป็นเหมือนสายพานลำเลียงฟันเลยล่ะ
ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่ฉลามจะสามารถตรวจจับสิ่งต่างๆในน้ำได้ และแม้ว่าฉลามแต่ละประเภทจะสามารถถอดรหัสกลิ่นได้ดีแตกต่างกัน แต่จะไม่มีฉลามตัวไหนที่สามารถได้กลิ่นเลือดของคุณในน้ำได้ไกลเกินกว่า หนึ่งพัน ฟุต ตอนนี้ลองนึกภาพว่าเท้าของคุณถูกหินบาดเข้าในขณะที่กำลังว่ายอยู่ในมหาสมุทร โอ้ย ก่อนอื่นเลยกลิ่นเลือดของคุณจะต้องเดินทางไปยังรูจมูกของฉลามด้วยความเร็วซึ่งขึ้นอยู่กับกระแสน้ำ ยิ่งถูกพัดไปแรงเท่าไหร่กลิ่นก็จะไปถึงนักล่าเร็วขึ้นเท่านั้น จากนั้นฉลามจะต้องถอดรหัสกลิ่นและประมวลผลว่ากลิ่นนั้นมันน่าดึงดูดใจพอหรือไม่ และทั้งหมดต้องใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียวกว่าที่มันจะไปถึงตัวคุณ ดังนั้นสบายใจได้เวลาที่ใช้มันมีมากพอสำหรับคุณที่จะกลับไปยังชายหาด และได้รับการปฐมพยาบาลอย่างปลอดภัย และบางทีเพียงพอสำหรับพิน่าโคลาดาสักแก้วด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามฉลามไม่ได้สนใจที่จะไล่ล่ามนุษย์เป็นเหยื่อสักเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่จะมีอาหารการกินที่เฉพาะเจาะจง ตัวอย่างเช่นฉลามมะนาว แม้ว่ามันจะมีการรับรู้กลิ่นเลือดหยดเล็กๆในน้ำจากระยะไกลได้ดี แต่มนุษย์กลับไม่ได้อยู่ในเมนูอาหารโปรดของมันเลย แต่ถ้าเป็นหอยและปลาตัวเล็กๆล่ะ ของโปรดเลยล่ะ แล้วถ้าเป็นนกทะเลหรือปลาฉลามตัวเล็กล่ะ อืม ก็ไม่เลวนะ แล้วมนุษย์ล่ะ อี ไม่ดีกว่าขอบคุณ แล้วคุณล่ะเคยเห็นฉลามในธรรมชาติหรือในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบ้างหรือเปล่า ถ้ามีก็อย่าลืมเขียนเล่าประสบการณ์ของคุณได้ในช่องความคิดเห็นด้านล่างด้วยนะ เอาล่ะ นั่นเป็นเพียงแค่หนึ่งในความเชื่อเกี่ยวกับนักล่าผู้แสนโหดร้ายนี้เท่านั้น เรามาลองหักล้างหรือยืนยันความเชื่ออื่นๆกันดีกว่า มีกฎตายตัวว่าฉลามมักคอยล่ามนุษย์อย่างเดียว แต่การโจมตีมนุษย์ของฉลามส่วนใหญ่เกิดขึ้นเพราะมันเข้าใจผิดว่าคนที่กำลังว่ายน้ำนั้นเป็นเหยื่อตามปกติของมัน เช่นพวกแมวน้ำหรือสิงโตทะเล ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งที่ฉลามอาจโจมตีคุณได้ก็เพราะความอยากรู้อยากเห็นโดยธรรมชาติของมัน นั่นคือเจ้านักล่าพวกนี้จะกัดสิ่งต่างๆดูก่อนเพื่อดูว่ามันใช่อาหารสำหรับพวกมันหรือเปล่า คล้ายๆกับที่เราทำเวลาไปทานบุฟเฟ่ต์นั่นแหละ มีความเชื่อว่าหากปลาฉลามหยุดว่ายน้ำพวกมันจะต้องตาย อย่างไรก็ดีความคิดนี้เป็นจริงเพียงบางส่วนเท่านั้น ก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจว่าฉลามหายใจยังไง ในความจริงแล้วมันสามารถหายใจได้สองวิธีได้แก่ การออกแรงปั๊มจากแก้มและการระบายอากาศผ่านเหงือก ในวิธีแรกฉลามจะดึงน้ำเข้าไปในปากด้วยการอาศัยกล้ามเนื้อส่วนบริเวณแก้ม จากนั้นก็จะขับระบายน้ำออกโดยผ่านทางเหงือกของพวกมัน ซึ่งกระบวนการเหล่านี้นักล่าสามารถทำได้ในขณะที่นอนราบที่ก้นทะเลได้โดยปราศจากการเคลื่อนไหว แต่สำหรับวิธีการระบายอากาศผ่านเหงือกนั้น พวกมันจำเป็นที่จะต้องว่ายน้ำเคลื่อนที่ไป เพื่อให้น้ำสามารถเคลื่อนผ่านเหงือกไปได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่คนส่วนใหญ่เชื่อว่าหากไม่มีการว่ายน้ำอย่างต่อเนื่อง ฉลามจะไม่ได้รับออกซิเจนที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต แต่ที่น่าสังเกตก็คือมีฉลามเพียงประมาณ ยี่สิบ สายพันธุ์จากทั้งหมด สี่ร้อย กว่าสายพันธุ์เท่านั้นที่สามารถใช้ระบบการระบายอากาศผ่านเหงือกได้อย่างเดียว และนั่นคือความจริงที่ว่าฉลามเหล่านั้นจะไม่สามารถหายใจได้ถ้ามีบางอย่างขัดขวางไม่ให้พวกมันเคลื่อนไหว ส่วนฉลามอื่นๆที่เหลือจะใช้ทั้งสองวิธีไม่ว่าจะเป็นการระบายอากาศทางเหงือก และการออกแรงปั๊มจากแก้ม โดยที่พวกมันยังพักผ่อนที่ก้นทะเลได้อย่างสบายใจ ผู้เชี่ยวชาญพบฉลามในอ่าวเม็กซิโกที่มีขนาดเล็กถึง สิบสี่ เซนติเมตร มันดูเหมือนวาฬหัวทุยขนาดจิ๋ว
เมกาโลดอนเป็นสัตว์นักล่าโบราณในทะเล ซึ่งเป็นฉลามยักษ์ที่ทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆในทะเลและมหาสมุทรหวาดกลัว เมื่อประมาณ ยี่สิบสามถึง สองจุดห้า ล้านปีที่แล้ว เจ้าสัตว์ร้ายตัวนี้มีขนาดเท่ารถบรรทุกและหนักเท่ารถถัง ความรุนแรงของการกัดมากกว่า ที เร็กซ์ และมีฟันประมาณ สามร้อย ซี่ และแต่ละซี่มีขนาดเท่าฝ่ามือผู้ใหญ่ทีเดียว และเจ้าฟันน้อยๆนี่แหละที่เรากำลังตามล่าต่อไปเชิญพบกับฉลามโคมไฟแคระมากับความยาว ยี่สิบ เซนติเมตร ซึ่งยาวกว่าดินสอนิดหน่อย มันอ่านดูเหมือนอยู่ในวัยเด็ก แต่เจ้าตัวนี้โตเต็มที่แล้ว ที่เจ๋งที่สุดคือมันกินตัวเคย แล้วก็เปล่งแสงได้ด้วย หมึกขนาดเล็กที่สุดในโลกคือหมึกยักษ์โวฟี่ ซึ่งยาวน้อยกว่า สองจุดห้า เซนติเมตร และนั่งอยู่บนเหรียญบาทได้สบายๆ และยังมีที่พอให้เพื่อนๆของมันด้วย เมื่อลองเปรียบเทียบกับหมึกยักษ์แปซิฟิก ซึ่งยาว หก เมตร และหนักกว่า ห้าสิบ กิโลกรัมแล้ว มีคนคุ้มครองด้วยแฮะ ปูถั่วนั้นเล็กที่สุดในตระกูลปูของมัน วัดขนาดได้ หนึ่ง เซนติเมตร เจ้าขนาดปูถั่วนี้ชอบที่จะอาศัยอยู่ในตัวหอยนางรมและหอยแมลงภู่ปลาที่เล็กที่สุดในโลกที่เป็นที่รู้จักกันก็คือปลาสเตาอินแฟนต์ มันยาวแค่ ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตร มันมีผิวที่โปร่งใสและไม่มีเกล็ดหรือฟัน
ผู้เข้าท้าชิงลำดับถัดไปของเราไม่สามารถอยู่บนบกได้ นั่นคือฉลามขาวในตำนาน ฉลามขาวเนี่ยฝังฟันอย่างดุร้ายลงบนอุปกรณ์วัดแรงกัด แสดงให้เห็นค่าที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ไม่เคยมีใครวัดแรงกัดของมันโดยตรงมาก่อน แต่การประมาณค่านี้แสดงให้เห็นถึงความน่าประหลาดใจ ปลาชนิดนี้สามารถล่าเหยื่อที่ใหญ่ที่สุดได้ และไม่มีศัตรูตามธรรมชาติที่จะต่อกรได้เลย น้ำเริ่มแห้งเหือดละ แล้วก็พาฉลามขาวให้จากไปด้วย